มารับชมเรื่องราวของน้องเวหาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ โดยคลิปที่แล้วได้นำเสนอตอนที่น้องเวหาและแม่ด้วนมุ่งหน้ามายังทุ่งกวาง ซึ่งขณะนั้นพลายงาทองปรากฏตัวอยู่ทุ่งกวาง นี่คือบรรยากาศตอนเย็น ขณะที่พลายงาทองปรากฏตัวนะครับ
กินที่ละนิดละหน่อย
ในตอนรุ่งเช้า พลายงาทองได้เดินทางมาถึงโป่งอาจารย์แมว จุดที่แม่ด้วนและน้องเวหาปรากฏตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เป็นถิ่นอยู่อาศัยของแม่ด้วนและน้องเวหา แต่แม่ด้วนไม่เคยพาน้องเวหาออกมาเดินถนนเลยนะครับ มีเพียงครั้งเดียว ซึ่งนานมากแล้ว วันนี้มารับชมเหตุการณ์ภาคต่อกันเลยนะครับ เมื่อพลายงาทองปรากฏตัวอยู่ที่โป่งอาจารย์แมวในตอนเช้า แม่ด้วนที่เดินมุ่งหน้ามาจากโป่งอาจารย์แมวเมื่อวานนี้ ก็เดินย้อนกลับไปที่โป่งอาจารย์แมวอีกครั้ง นี่เป็นช่วงเวลาเย็นในวันเดียวกับที่พลายงาทองปรากฏตัวที่โป่งอาจารย์แมวนะครับ แม่ด้วนพาน้องเวหาออกมาจากป่า โดยมีพี่เลี้ยงนะครับ ตอนนี้ยังถกเถียงกันอยู่ว่าใช่น้องไพลินหรือไม่ แต่บุคลิกลักษณะเหมือนน้องไพลินมาก แต่เมื่อตรวจสอบจากใบหูลายหูแล้ว ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับ แต่ในเรื่องของนิสัย ห้าวหาญไม่ต่างกับน้องไพลินเลยนะครับ ตอนนี้เดินมุ่งหน้า ไปยังโป่งอาจารย์แมวครับ น้องเวหาเดินกลางนะครับ แม่เดินขนาบข้าง และมีพี่เลี้ยงเดินขนาบข้าง จะคอยระวังภัยตลอดนะครับ ซึ่งในคลิปหน้าก็จะได้เปรียบเทียบให้เห็น ระหว่างน้องไพลินกับพี่เลี้ยงของน้องเวหานะครับ ว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ จึงมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากนี่ครับขับรถผ่านนะครับ ช้างจะหงุดหงิดเสียงรถจักรยานยนต์ค่อนข้างมากนะครับ นี่ครับ หยุดหันมามองนะครับ ทุกคนก็ถอยหนีไม่กล้าขับผ่านกันนะครับ แล้วก็เดินทางต่อครับ นี่บทบาทของพี่เลี้ยงนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ ใกล้ถึงโป่งผาตะแบกแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นโป่งเล็กๆนะครับ ด้านขวามือจะเป็นลานจอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับกำลังเดินผ่านลานจอดรถ โป่งอาจารย์แมวจะเลยไปประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าไม่ไกลจากจุดนี้เท่าไหร่นัก มาลุ้นกันว่า แม่ด้วนจะพาน้องเวหาไปเจอ พ่องาทองหรือเปล่านะครับ นี่ครับเดินเข้ามาที่โป่ง เล็กๆนะครับ ซึ่งอยู่ติดถนนนะครับ ค่อนข้าง ใกล้กับจุดที่จอดรถของนักท่องเที่ยวอย่างมากนะครับ พลายงาทองปรากฏตัวทำให้มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาจำนวนมากนะครับ แล้วก็แม่ด้วนก็ปรากฏตัวในช่วงวันหยุด 2 วัน คือวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ จึงไม่แปลกใจที่ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาดูนะครับ นี่ครับบทจะโชว์ก็โชว์เต็มที่นะครับสำหรับแม่ด้วน บทจะซ่อนก็ซ่อนแทบจะหาไม่เห็นแล้วครับ ด้านหลังนะครับมีสายหมอกลอยลงมา นั่นแสดงว่าฝนกำลังจะตกนะครับ นี่เลยโป่งมาแล้วนะครับ มุ่งหน้ามาที่โป่งอาจารย์แมว เมื่อเหนื่อยก็หยุดพักนะครับ เพราะว่า เวหาเดินทางมาไกลพอสมควรแล้ว แม่ด้วน รักภูผามากเลยนะครับ ขนาดภูผาโตมากแล้ว นับประสาอะไรกับน้องเวหาที่กำลังเด็กอยู่นะครับ คงรักษาเหมือนไข่ในหินเลยละครับ นี่ครับเดินทางต่อไปแล้ว แล้วหลบเข้าไป ในแนวคอสะพานครับ จุดนี้ จะต้องเดินลงร่องน้ำนะครับ แล้วก็ไปโผล่ที่ จุดที่ใกล้กับโป่งอาจารย์แมวนู่นนะครับ หลังจากนั้นก็ฝนตกนะครับ แม่ด้วนก็พาน้องไปหาเล่นน้ำอย่างสนุกครับ น่าเสียดายที่ ไกลและก็ค่อนข้างรกนะครับ แต่ทำให้เห็นบรรยากาศครับ รุ่งเช้านะครับ เมื่อมาดูก็ปรากฏว่า มี ร่องรอยของช้างอยู่ที่โป่งอาจารย์แมวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นร่องรอยของแม่ด้วนหรือไม่นะครับ แต่ที่แน่ๆทั้งคู่หายเข้าไปในป่าใหญ่อยู่บริเวณเดียวกันครับ
นู่นเลยกิ่งไม้นู่นเลยแม่น้ำกับเพื่อนอยู่นะ นู่นเลยกิ่งไม้